สวัสดีค่ะทุกคน เราชื่อบูหรือว่าแพรวพรรณ สุวรรณหงส์นะคะ วันนี้ก็จะมาเล่าตำนานกับนิทานพื้นบ้านของจังหวัดพิษณุโลกกันนะคะ นั่นก็คือเรื่องตาปะขาวหายนั่นเองค่ะ ซึ่งเราก็คิดว่าคนพิษณุโลกหลาย ๆ คนนะคะ ก็น่าจะเคยได้ยินแล้วก็ได้รู้จักกับเรื่องราวนี้มาบ้างแล้วนะคะ ซึ่งเราก็เป็นหนึ่งในนั้นค่ะ ที่เคยได้ฟังจากคนในชุมชนหรือว่าคนที่บ้านของเรานะคะ ที่เคยเล่าให้เราฟังค่ะ แล้วก็เลยอยากจะมาแชร์เรื่องราวนี้ให้กับคนที่ยังไม่เคยได้ยินเรื่องราวหรือว่าตำนานของตาปะขาวหายในจังหวัดพิษณุโลกให้ทุกคนได้ฟังกันค่ะ เรื่องเล่านะคะก็จะเริ่มมาจากสมัยที่พระธรรมราชาลิไทนะคะ ได้สร้างวัดพระศรีรัตนมหาธาตุนะคะ หรือก็คือวัดใหญ่ในปัจจุบันนั่นเองค่ะ ซึ่งท่านนะคะก็ได้สร้างพระพุทธองค์นะคะถึงสามรูปได้แก่ พระพุทธชินราชนะคะ พระพุทธชินสีห์แล้วก็พระพุทธศาสดานั่นเองค่ะ เมื่อมีการสร้างพระพุทธชินราชนะคะ ก็ได้มีการหล่อทองนะคะ ครั้งแล้วครั้งเล่าค่ะ แต่ก็ไม่สำเร็จค่ะ จนมีวันหนึ่งนะคะ ที่มีชายชรานุ่งขาวห่มขาวค่ะ ได้เข้ามาแล้วก็ได้มาช่วยหล่อพระพุทธชินราชนะคะ จนสำเร็จค่ะนะคะ เมื่อได้มีการหล่อพระพุทธชินราชจนสำเร็จนะคะ ชีปะขาวหายหรือว่าตาปะขาวหายนะคะ ก็ได้เดินทางไปตรงทิศเหนือนะคะ แล้วก็ได้หายวับไปกับตาเลยค่ะ ไม่มีใครได้เจอชีปะขาวหายคนนั้นอีกเลย จนทำให้ชาวบ้านนะคะ และพระธรรมราชาลิไทนะคะ ได้สร้างวัดตรงที่ชีปะขาวหรือตาปะขาวหายคนนั้นนะคะ ได้หายตัวไปค่ะ และจากนั้นนะคะก็ได้ชื่อว่าเป็นวัดที่ชื่อว่าวัดตาปะขาวหายนั่นเองค่ะ ซึ่งอยู่ในจังหวัดพิษณุโลก แล้วก็เป็นวัดที่อยู่ใกล้กับบ้านของเราด้วยนะคะ จึงทำให้เป็นสาเหตุให้เรานะคะเล่าเรื่องนี้ให้กับทุกคนได้ฟังนั่นเองค่ะ และเราก็มีคลิปเสียงสัมภาษณ์เล็กๆน้อยๆนะคะ จากคนในชุมชนนะคะ แล้วก็คนจากที่บ้านเราค่ะ ลองไปฟังกันเลยค่ะ
ยาย ยายน้อม ยายรู้จักวัดตาปะขาวหายไหม แบบตำนานเงี้ย
ก็ได้ยินข่าวมาว่า มีคนแก่คนหนึ่ง เขาไปอะไรอะ เดินไปสร้างวัดหลวงพ่อพุทธชินราช แล้วเขาก็เดินมาหายไปตรงวัดตาปะขาวหาย เขามาหายมาตรงนั้น แล้วเขาก็เลยตั้งชื่อว่าเป็นวัดตาปะขาวหาย
โอเค ยายรู้ประมาณนี้ใช่ไหม
รู้ประมาณนี้เลย ลืม
ก็จบกันแล้วนะคะสำหรับคลิปเสียงสัมภาษณ์คนในชุมชนนะคะ หรือว่าคนในบ้านเราที่เขาได้เล่าเรื่องเล็กๆน้อยๆให้เราได้ฟังกันนะคะ เป็นยังไงคะทุกคนสนุกไหม ถ้าสนุกก็อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ